สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านป้าอ้อยในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in the United States of America. วันนี้เป็นวันอีสเตอร์ค่ะ ลูกสาวคุณลุงก็บอกว่าเราไปทานอาหารด้วยกัน เราก็ไปกันที่บ้านของลูกสาวคุณลุง อันนี้เป็นน้องแมวชื่อไมกี้ แล้วก็มีน้องหมาด้วย บ้านหลังนี้ได้ถูก renovate ใหม่เมื่อลูกสาวคุณลุงได้ไปซื้อต่อมา และบ้านนี้มีประวัติ บ้านนี้เป็นบ้านเก่าของ grandpa และ grandma ของคุณลุงค่ะ คุณลุงเคยอยู่ที่นี่ตอนเล็กๆ แล้วโตขึ้นหน่อย คุณพ่อคุณแม่ของคุณลุงก็ไปปลูกบ้านอยู่ข้างๆ ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูบ้านถัดไปแหละ เก่ามากและ บ้านหลังนี้เมื่อลูกสาวได้ไปซื้อมาก็ทำให้คุณลุงรู้สึกมีความสุขและดีใจเป็นที่สุด ลูกสาวคุณลุงและลูกเขยคุณลุงก็ทำการ renovate ใหม่อย่างดี เมื่อเราทานอาหารกันเสร็จ เราก็ชวนกันไปที่บ่อน้ำนู้นค่ะ เดินไปจากบ้านเดินไปอีกไกลหน่อย ตรงที่มีนู่นเนี่ยอะไรวิ่งกันไวๆนั่นแหละ มันมีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่ง หลานของคุณลุง หลานชายของคุณลุงสองคน ได้ไปเอาเรือเพื่อจะเอาลงไปพายที่นั่นค่ะ เราก็เลยตามกันไปที่นั่น เดินเข้ามาในฟาร์มแล้วเนี่ยมีความสุขมากเลย เพราะดูสิ มันเป็นสีเขียวชอุ่ม ที่ตรงส่วนเนี้ยส่วนหนึ่งเป็นที่ของคนอื่น แต่ว่าลูกสาวกับลูกเขยคุณลุงมาเช่าอยู่ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นที่ของที่ติดอยู่กับบ้าน และเขาก็มีส่วนที่เป็นเจ้าของ เพราะว่าเขาซื้อทั้งบ้านและที่ดิน ที่บริเวณนี้ในฤดูใบไม้ร่วงอ่ะในฤดูใบไม้ผลิเนี่ย มันก็จะเริ่มเขียวขจีแบบนี้ เพราะว่าเขาเลี้ยงวัวไว้ในฟาร์ม แล้วก็บางช่วงเราก็จะปิด area นี้เพื่อให้ต้นหญ้าสูงขึ้น แล้วก็เอาไว้ทำ hay bale แต่ในช่วงนี้ก็จะปล่อยให้บรรดาวัวเนี่ยได้เข้ามากินหญ้ากันในที่นี้ทำให้เราเห็นเป็นทุ่งเขียวขจีและก็หญ้าก็ไม่ได้สูงท่วม เพราะว่าบรรดาวัวพวกนี้เขาก็จะกินหญ้าและเล็มกินหญ้ากันตลอดเวลา ทำให้หญ้าต้นติดกับดินเลยนี่ค่ะ บ่อน้ำ บรรดาวัวพวกนี้เขาก็รู้จักร้อนหนาวเนาะ ตอนนี้อากาศอุ่นเขาก็เลยรู้สึกร้อน แล้วก็พากันลงไปยืนแช่อยู่ในน้ำอย่างมีความสุข บรรยากาศแบบนี้แหละ เรียกว่าชนบทแท้ๆ เรียกว่าชีวิตในฟาร์มแท้ๆทีเดียว ป้าอ้อยก็นู่นบรรดาหลานๆก็จะเอาพวกรถ เอ ที วี รถโคคาร์ทมาขี่เล่นกันอย่างมีความสุข แล้วก็ปลอดภัยเพราะเป็นพื้นที่ของเราและเด็กๆก็ใช้ความเอ่อเร็วอย่างระมัดระวัง นี่เป็นวัวตัวแม่เขาเห็นลูกเขาอยู่ตรงนี้ เขาก็จะเดินมา แล้วก็ถ้าเปิดเสียงนะ ก็จะได้ยินเสียงโม โม ตัวนี้เขาก็บอกว่าป้าอ้อย ฉันจะไปหาลูกฉัน ลูกฉันอยู่ข้างหลังเธอนั่นแหละ พวกเขาไม่ทำร้ายเรา เพราะว่าความคุ้นเคยที่เราเอ่อมีคนเข้ามาแวะเวียนให้เขาเห็นตลอดเวลา วันนี้ที่เรามาก็พร้อมเพรียงกัน รู้ได้เลยว่าคุณลุงมีความสุขมาก เพราะคุณลุงมีลูกสองคนคือลูกสาวกับลูกชาย ทั้งลูกสาว ทั้งลูกเขย ทั้งหลาน ทั้งลูกชาย ทั้งลูกสะใภ้ อยู่กันครบ วันนี้เราก็เรียกได้ว่าเป็นวันครอบครัว วันอีสเตอร์ที่นี่ก็เหมือนกับเป็นวันของครอบครัววันหนึ่งของปีทีเดียว นี่ค่ะ บรรดาวัวเขาก็จะมาส่องส่องดูนะ แต่เขาไม่ทำร้ายเรา เขาอยู่กับลูกเขาแหละ แต่เราอย่าไปทำอะไรลูกเขานะ เพราะเขาอาจจะทำร้ายเราก็ได้ ความสุขมากเลยที่มาแล้วก็ได้เห็นโน่นค่ะ หลานชายก็เอาเรือลงไปพาย พวกเขาก็คงจะยังไม่เคยพายเรือกัน ก็เลยเอาเรือมาหัดพายกันในนี้ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง พวกเราก็ตามกันมาดู แล้วก็มีหมาตามมาด้วย หมาเนี่ยมีสองตัว เจ้าน้องตัวดำตัวเล็กๆก็น่ารัก ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นหมาพันธุ์ที่เรียกว่าหมาเลี้ยงแกะ เขาไม่ใช่เลี้ยงแต่แกะ ถ้าเผลอปุ๊บเนี่ยเห็นวัวเขาก็จะวิ่งไปหาวัวแล้วก็ไปเฝ้า ไปคอยตามคลานคลานเสร็จก็วิ่งไล่ เหมือนจะต้อนให้วัวไปรวมกันอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ต้องคอยดุกันอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเวลาที่เจ้าน้องหมาตัวเนี้ยชื่อน้องเบรสอยู่บ้านเนี่ยเขาก็จะต้องล่ามเอาไว้ เพราะถ้าไม่ล่ามไว้ เขาจะออกมาเล่นน้ำที่นี่ แล้วก็ตะเวนไปตามนู่นน่ะ ตัวใหญ่นู่นแหละ ที่เดินอยู่ตามทุ่งคอยวิ่งไล่วัว น้องชอบเล่นน้ำมากเลย แล้วบางทีก็หนีไปบ้านคนอื่นไปลงบ่อน้ำบ้านเขาด้วย ความงดงามของชามเอ่อของฟาร์มในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิที่นี่เนี่ย มันสวยงามที่เรียกได้ว่าใครๆแวะมาเห็นแล้วก็คงนึกว่าเนี่ยน่าอยู่ที่สุดเลยป้าอ้อยก็อยากจะเอามาแชร์ให้ดู อยากมาให้รู้ว่าเอาเด็กสองคนสามคนสี่คนเนี่ยเขาใช้ชีวิตเด็กในฟาร์มเขาทำอะไรกันบ้างเขาเล่นอะไรกันบ้าง แล้วคนที่นี่เขาอยู่กันอย่างไร เวลาที่ <laughs> น้องหมาชอบลงน้ำมากเลยค่ะ เวลาที่เราได้มีโอกาสเจอกัน มันก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างที่ทำร่วมกันทั้งผู้ใหญ่และทั้งเด็ก เด็กๆวัยรุ่นสี่คนเนี่ยก็คือลูกของเป็นลูกของลูกสาวคุณลุงสองคน แล้วก็ลูกของลูกเขยคุณลุงสองคน พอเขามาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาไม่มีลูกใหม่ ก็กลายเป็นมีลูกสี่คน เราก็ถือว่าเด็กๆทั้งสี่คนเนี่ยเป็นหลานของเรา เด็กๆพอมีเวลาเขาก็จะไปแวะหาเราที่บ้าน มาแวะทักทายพูดคุยกับสองตายาย เด็กๆเขาเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนนิสัยดีมาก แล้วเด็กๆก็กำลังเรียนหนังสือกันอยู่ด้วยทั้งสี่คน เด็กๆเหล่านี้พอเวลาที่เขาถูกเลี้ยงเขาก็จะมีพ่อมีแม่อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเขาก็จะต้องแบ่งเวลา ส่วนหนึ่งเขาก็จะไปอยู่กับพ่อแม่อีกฝั่ง แล้วส่วนหนึ่งเขาก็จะมาอยู่กับครอบครัวนี้ เขามาที่บ้านครอบครัวนี้ทีไรเขาก็จะแวะไปหาป้าอ้อยกับคุณคุณลุงเสมอเลย เห็นไหมชีวิตชนบทเนี่ยมันเรียบง่ายแบบนี้แหละ จริงๆแล้วเนี่ยลูกสาวลูกเขยคุณลุงเขาก็ทำงานนะ แต่ว่าลูกสาวคุณลุงทำงานที่โฮที่บ้าน แล้วก็เป็นคนดีขยันทำงานลูกเขยคุณลุงเนี่ยเขาก็เป็นหัวหน้าแผนก ฝ่ายเรียกว่าอะไรนะเดิบดับเพลิง เขาก็ทำงานอยู่ไกลบ้านแหละ แต่เขาก็ไม่เป็นไรที่จะอาศัยอยู่ที่นี่ แล้วก็ขับรถไปทำงานในอีกเมืองหนึ่ง เพราะที่นี่ก็คือบ้านของเขา นอกจากจะทำงานแล้ว เขายังเลี้ยงวัวไว้ในฟาร์ม เลี้ยงแกะ แกะตรงที่ป้าอ้อยทำคลิปบ่อยๆนั่นแหละ เป็นของลูกเขยคุณลุงเขา ลูกเขยคุณลุงเป็นคนขยันมาก และเป็นคนดีมากด้วย เวลาที่ป้าอ้อยเข้ามาในฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นฤดูอะไรแม้กระทั่งฤดูหนาว มันมีความรู้สึกเป็นสุขมากที่สุดเลยค่ะ แล้วก็รู้เลยว่า เราเนี่ยเลือกไม่ผิดเลยที่จะมาใช้ชีวิตแบบนี้ มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ บรรยากาศแบบนี้หายใจเต็มปอด มันไม่มีหรอกนะที่กรุงเทพที่บ้านป้าอ้อยเนี่ย มันก็มีแต่ที่นี่แหละ ชีวิตที่แสนจะเป็นสุข อยู่กับคุณลุง อยู่ในชนบทของสหรัฐอเมริกา หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขไปกับป้าอ้อยด้วย แล้วเราเจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ.